Neta V รถยนต์ไฟฟ้าจาก Hozon Auto เตรียมเปิดขายในไทยมิถุนายนนี้ Hozon Auto ทำการประกาศถึงการเปิดขายรถยนต์ไฟฟ้าของบริษัทเนทวี โดยจะขายในไทยภายในเดือนมิถุนายน ราคาเริ่มต้น 500,000 กว่าบาท 12 พฤษภาคม 2565 Hozon Auto แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าใหม่จากประเทศจีน ได้ทำการลงนามสัญญาร่วมกับบริษัท อรันพลัส บริษัทที่ปตท.ถือหุ้น 100% โดยจัดจ้างให้ทางอรันพลัสทำการผลิต และประกอบรถยนต์ไฟฟ้าภายในประเทศไทย ที่ซึ่งทาง Hozon จะดำเนินการจัดจำหน่ายเองอีกทีหนึ่งผ่านทางบริษัทเนเตอร์ออโต้ไทยแลนด์ โดยในเบื้องต้นนั้น รถยนต์ที่ทำการขายภายในประเทศไทย จะเป็นการนำเข้าจากโรงงานของประเทศจีนไปก่อน จนกว่าโรงงานผลิตในประเทศไทยจะพร้อม ซึ่งแผนงานต่อไปของทาง Hozon ก็คือการลงนามใน MOU เข้าร่วมกับโครงการสนับสนุน BEV จากรัฐบาลไทย กลับมาในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าที่จะทำการเปิดขายภายในเดือนหน้าในปีจากทาง Hozon Auto นั้น มีรายละเอียดเบื้องต้นด้วยกันดังต่อไปนี้ ความเร็วสูงสุด 110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถปลดล็อกความเร็วของระบบได้ ใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 95 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 160 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้า แบตเตอรี่ CATL Ternary ลิเธียมขนาด 38.5 กิโลวัตต์ฮาว หัวชาร์จ Type 2 CCS Combo กระแสสลับ AC รองรับสูงสุด 6.6 กิโลวัตต์ ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมง 30 นาทีกระแสตรง DC Fast Charging รองรับสูงสุด 45 กิโลวัตต์จาก 30-80% ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีขนาดของตัวรถยนต์ยาว 4,070 มิลลิเมตรกว้าง 1,690 มิลลิเมตร สูง 1,540 มิลลิเมตร Neta Auto Thailand ยังคงเดินหน้า พัฒนาเครือข่ายอย่างต่อเนื่องเพิ่มเติมอีก 2 พื้นที่ รวมทั้งสิ้น 12 แห่ง เพื่อตอบรับความต้องการของลูกค้าให้ทั่วถึง และเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้คุณปลอดภัยในทุกการเดินทางไปกับเราเนต้าโชว์รูมแห่งใหม่ใน 2 พื้นที่เนต้าบายพาสชลบุรี เนต้าแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี พร้อมกับเนต้าโชว์รูมอีก 10 แห่ง เนต้าแหลมทอง ระยอง เนต้ามหิดลเชียงใหม่ เนต้าเอเชียไฮเวย์อุตรดิตถ์ เนต้ารามคำแหงหัวหมาก เนต้าพระราม2แสมดำ เนต้าราชพฤกษ์นครอินทร์ เนต้าลพบุรีราเมศหาดใหญ่ เนต้าติวานนท์ปทุมธานี เนต้าลาดปลาดุกบางบัวทอง เนต้าบายพาสอุดรธานี เนต้าโชว์รูมพร้อมต้อนรับลูกค้าทุกท่านอย่างเป็นกันเอง โดยเริ่มในช่วงไตรมาสที่ 3 เป็นต้นไป นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดกับ Net Auto Thailand ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ucarwash ด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Ucarwash Caramosal H และ Training Car Detailing สนใจฝึกอบรมหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์น้ำยาเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก กราฟีน 10H โทร 0879553905 หรือ Line ID @ucarwash